หน่วยการเรียนรู้ที่10ซ้อนกลางสร้างสุขภาพ วันนี้พ่อกับแม่พาภูผาไปงานแต่งงานของน้าแดง ซึ่งเป็นญาติทางแม่ ภูดีใจ จนหน้าบานเป็นจานเชิงที่ได้ไปงานนี้ เขาตื่นตาตื่นใจกับการแต่งตัวของผู้คนที่มาในงานมาก เพราะล้วนแต่สวยงาม ทั้งนั้นดนตรีก็บรรเลงเพลงอย่างไพเราะ สถานที่ก็ตกแต่งอย่างสวยงามด้วยดอกไม้ มีอาหารนานาชนิดจัดวางไว้หลายโต๊ะเป็นแนวยาวอย่างสวยงาม เมื่อพิธีกรกล่าวเชิญแขกทุกคนร่วมรับประทานอาหาร โดยให้สุภาพสตรีและเด็กตักก่อน ทุกคนจะเข้าแถวหยิบจานไปตักอาหารที่ตนชอบอย่างเป็นระเบียบ แม่บอกภูว่านี่เป็นการกินเลี้ยงที่เรียกว่าบุฟเฟ่คือทุกคนต้องช่วยตัวเองตักอาหารให้พอดี พออิ่มอย่าตักให้เหลือ แล้วกินไม่หมดต้องทิ้ง เสียดายของและอายเขาด้วย แต่หากยังไม่อิ่มก็สามารถไปตักได้อีก ภูสะเกิดให้แม่ดูผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่มีมารยาทแซงแถวเด็กและผู้หญิงมาแล้วก็ตักอาหารจนพูนจาน ไม่รู้ว่าเป็นอาหารชนิดใดบ้าง และก็ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่า แม่กระซิบบอกภูว่าผู้ชายคนนั้นไม่มีมารยาทเป็นพวกเห็นแก่ตัว ส่วนภูกับแม่ตักอาหารอย่างละนิดอย่างละหน่อย พอกินกันหมดส่วนพ่อออกไปตักทีหลังเมื่อเห็นว่าสุภาพสตรีและเด็กตักเสร็จแล้ว เมื่อภูทานอาหารเสร็จก็ขอตัวไปห้องน้ำซึ่งอยู่นอกห้องจัดเลี้ยงเขาเดินผ่านระเบียงที่มีโต๊ะอาหารที่แยกมาเพียงโต๊ะเดียว มีอาหารพูนจานวางอยู่เต็มโต๊ะและมีคนทั้งนั่งทั้งยืนกลุ่มใหญ่ส่งเสียงพูดคุยกันเอะอะและทานอาหารไปด้วยภูเห็นว่ามีพี่สินคนข้างบ้านและผู้ชายที่แซงแถวอยู่ที่โต๊ะนั้นด้วย แต่ละคนไม่มีจานและช้อนเป็นของตัวเอง แต่จะใช้ร่วมกัน บางคนก็เลียช้อนจนเกลี้ยงก่อนวางลงที่ขอบจาน แก้วน้ำก็มี 2-3 ใบ ใช้เวียนกันภูเดินผ่านไปด้วยความรู้สึกผะอืดผะอมกะว่าจะนำไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง แต่พอเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงก็ลืมเสียสนิท เพราะมัวเพลิดอยู่กับการฟังคำกล่าวอวยพรคู่บ่าวสาว และคู่บ่าวสาวกล่าวขอบคุณแขกผู้มาเป็นเกียรติ ทุกคนออกจากงานเลี้ยงด้วยความรู้สึกยินดีกับคู่บ่าวสาว บ้านของภูกับพี่สินอยู่ติดกันทุกวันภูจะได้ยินพี่สินเล่นกีตาร์บรรเลงเพลงเพราะแต่ 4-5 วันมานี้ภูไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย จนกระทั่งไปเจอป้าสร้อยแม่ของพี่สินที่ตลาดจึงรู้ว่าพี่สินป่วยเข้าโรงพยาบาลด้วยโรคไวรัสตับอักเสบเอพ่อกับแม่จึงไปเยี่ยมพี่สินทันทีภูถามพ่อว่าโรคไวรัสตับอักเสบเป็นอย่างไร พ่อจึงอธิบายให้ฟังว่าโรคตับอักเสบหรือดีซ่านเกิดจากการอักเสบของเซลล์ตับทำให้ตับทำงานได้ไม่เต็มที่หรือทำงานได้น้อยลงโรคนี้เกิดจากหลายสาเหตุ แต่ส่วนใหญ่มักเกิดจากการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ A หรือ B โชคดีที่พี่สินติดเชื้อไวรัส A ผู้ถามถึงอาการป่วยของพี่สินว่ามีอาการอย่างไร พ่อบอกว่าหลังจากกลับจากงานแต่งน้าแดงพี่สิงห์ก็มีอาการปวดเมื่อยตามตัวอ่อนเพลียเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนปัสสาวะสีเข้มมีอาการตัวเหลืองปวดท้องบริเวณชายโครงขวาพอส่งโรงพยาบาลจึงรู้สาเหตุเพราะหมอส่งตรวจเลือดทันทีพี่สินคงต้องอยู่โรงพยาบาลอีกหลายวันพ่อบอกอีกว่าถ้าพี่สินติดเชื้อไวรัสซีละก็เป็นโรคตับแข็งหรือมะเร็งตับก็เป็นได้ภูกังวลว่าตนจะมีโอกาสเป็นโรคนี้หรือไม่แต่แม่บอกว่าภูไม่เป็นหรอกเพราะโรคนี้จะติดต่อกันได้ง่ายที่สุดคือทางเลือดอาหารและน้ำลายถ้าเราล้างมือก่อนทานอาหารทุกครั้งเลือกบริโภคอาหารและน้ำดื่มที่สะอาดใช้ช้อนกลางและไม่ใช้แก้วร่วมกับใครแต่นี้ก็ป้องกันโรคเบื้องต้นได้แล้วหรือจะฉีดวัคซีนป้องกันก็ได้ภูจึงนึกย้อนไปเมื่อวานนี้แต่งภาพการกินอาหารของพี่สิงห์ที่ภูเห็นแล้วยังรู้สึกผะอืดผะอมไม่หายภูจึงเล่าให้พ่อกับแม่ฟังพ่อจึงบอกกับภูว่าสมัยที่ยังเป็นเด็กพ่อก็เคยทำแบบนั้นใครเตือนก็ไม่เชื่อกลัวเพื่อนว่าไม่เป็นลูกผู้ชายขี้ขลาดตาขาวพ่อจึงป่วยบ่อยพ่อเลยกลัวตั้งแต่นั้นมาพอกันทีสำหรับการกินที่ใช้ช้อนร่วมกันและพ่อยังบอกภูอีกว่าการเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงต้องรู้จักแยกแยะถ้ารู้ว่าอะไรที่เป็นอันตรายต่อตนเองแล้วไม่ควรเอาชีวิตหรือสุขภาพไปเสี่ยงภูคิดว่าพ่อพูดถูกเพราะเวลาที่ลูกป่วยที่ไรคนที่เดือดร้อนและเป็นกังวลมากที่สุดคือพ่อแม่นั่นเองเพราะเสียทั้งเงินเสียทั้งสุขภาพจิตภูจึงคิดว่าตัวเองโชคดีที่อยู่ในครอบครัวที่รู้จักระวังและรักษาสุขภาพเพราะแม้แต่ช้อนกลางและแก้วน้ำทุกคนในบ้านของภูก็ไม่ใช้ร่วมกันเลยพ่อบอกกับภูอยู่เสมอว่าคนที่ไม่ใช้ช้อนกลางคือคนที่เอาแต่ความสะดวกสบายของตนเองเท่านั้นไม่คิดว่าคนอื่นจะได้รับผลจากการกระทำของตัวโดยแพร่เชื้อโรคไปสู่ผู้อื่นเวลาไปรับประทานอาหารนอกบ้านแม่ยังขอช้อนกลางใส่ทุกจานเลยพ่อไปตรวจงานที่ต่างจังหวัดแวะไปทานอาหารแห่งหนึ่งมีช้อนกลางใส่ทุกจานอาหารเลยแม่ค้าบอกกับพ่อว่ากลัวโรคติดต่อซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกแต่จริงบางครั้งผู้ไปรับประทานอาหารแบบโต๊ะจีนพ่อกับแม่ยอมเสียสละช้อนให้เป็นช้อนกลางในการตักอาหารบนโต๊ะบางคนก็เห็นดีร่วมมือด้วยแต่บางคนก็ยังใช้ตะเกียบและช้อนของตนตักคุยอาหารอยู่นั่นเองภูนั่งดูละครดังทางโทรทัศน์เป็นตอนที่พระเอกกับนางเอกรับประทานอาหารค่ำด้วยกันภูเห็นว่าภายในจานอาหารไม่มีช้อนกลางเลยแถมพระเอกยังเอาช้อนของตัวเองตักน้ำแกงมาซดแล้วป้อนนางเอกต่อด้วยภูทำท่ารังเกียจแม่นั่งขำภูรู้สึกสงสารนางเอกขึ้นมาทันทีความสนุกสนานและการไม่คิดมากของเราในการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นแม้จะเป็นคนคุ้นเคยก็ตามหากเกิดพลาดพลั้งติดโรคขึ้นมาแล้วก็มันอาจจะกลายเป็นเรื่องเศร้าของทุกคนในครอบครัวขึ้นมาก็ได้แทบไม่น่าเชื่อว่าช้อนกลางจะเป็นต้นเหตุกระทบถึงชีวิตของเราได้ขนาดนี้ช้อนกลางสร้างสุขภาพจริงๆ